สวัสดีครับ วันนี้ พบกันเป็นครั้งแรกกับการ ไลฟ์ที่ CheFarm นะฮะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานำเสนอ เนื่องจากว่าแม่ผมนี่แหละ ทำน้ำพริกขายแล้วก็อยากจะให้ลูกช่วยโปรโมท ผมก็เห็นว่าน้ำพริกกับผักของฟาร์มเราเนี่ย มันน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ ผมก็เลย ขอนำเสนอกันแบบตรงๆอย่างนี้เลยละกัน ขอแนะนำให้รู้จักกับนี่ครับน้ำพริกครูยุพาเป็นน้ำพริกกากหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะมีมาอีกหลายๆตัวเลยครับ แต่ว่าอันนี้คือตัวแรกที่เรานำเสนอกันในวันนี้น้ำพริกกากหมูครูยุพา สั่งได้ที่ไหนก็เข้าไปที่เพจน้ำพริกครูยุพานะครับ น้ำพริกครูยุพาเข้าไปสั่งได้ที่นั่นเลย ลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ถุงละ 35 บาท 3 ถุง100จะบอกว่าอร่อยมาก ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่า มันจะอร่อยขนาดนี้ เพราะว่าปกติก็เคยกินน้ำพริกกากหมูมาบ้าง แต่ของที่อื่นก็มันก็จะออกหวานๆแบบ เลี่ยนๆหน่อยแต่ว่า มากินของแม่ตัวเองผมว่าอร่อยอ่ะ แต่ว่าจะทำให้ดูว่ามันอร่อยยังไง ก็ เกรงใจจังเลย นี่นะฮะ อันนี้คือน้ำพริกกากหมูที่ผมตักใส่ ถ้วยไว้ ผมก็ เนี่ย จะบอกว่ามันกรอบมากเลยนะ เสียงมัน กรอบแครบกรอบแครบมากเลย แล้วก็ผมเป็นคนชอบกินพริกแห้ง พริกแห้งแบบเอามา นี่นะฮะ พริกแห้งอย่างเงี้ย เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราก็เอามาคลุกกับข้าวอย่างเงี้ยครับ โอ้ย ดูสิ มันเป็นกากหมูนะ แล้วก็พริกนะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ ผมจะบอกว่าผมชิมมาแล้วล่ะ อันนี้คือทำให้ดูว่าอย่างเงี้ย แล้วก็กิน แต่มันจะเป็น CheFarm ไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีผักอ่ะ ถูกไหม อันนี้ผัก baby cos นี่นะครับ baby cos หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก baby cos รู้จักแต่ cos กันใช่ไหม cos เนี่ยมันเป็นผัก นี่ผมมี cos cos ก็คือตัวนี้ อันเนี้ย มันเป็น cos พันธุ์เล็กอะนะ เขาเรียก mini cos มันจะมี cos ใหญ่เรียกว่า cos กับ mini cos ซึ่งเป็น green cos อะนะ แต่ว่า cos เนี่ยหลายๆคนกินกันประจำอยู่แล้ว เราก็จะชอบกิน cos กับ ซีซ่าสลัดใช่ไหมที่ CheFarm ที่กรุงเทพก็ขายซีซ่าสลัด อย่าลืมเข้าไปดูใน Get Grab Get Line Man Panda มีทุกอันเลยนะฮะ แต่เนี่ยผมขอนำเสนอตัวนี้ดีกว่า อันนี้คือ Baby Cos มันอร่อยมากคุณผู้ชม เคยกินหรือยัง ดึงออกมาหนึ่งใบเนี่ยกรอบๆเงี้ยนะ ผักของเรานี่ไร้สารเคมีทุกขั้นตอนการผลิต อันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว แล้วเราก็จะต้องมากินกับ น้ำพริกกากหมูแม่ มันที่สุดเลยจะบอกว่า นี่นะ ตักน้ำพริกกากหมูแม่มาช้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยช้อนๆเต็มๆอย่างนี้นะ ใส่กับผักเนี่ย แล้วก็ข้าวหน่อยนึง แล้วก็กินเข้าไป ใครชอบกินพริกนะนี่ใครชอบกินพริกกินพริกเข้าไปด้วย ที่สุดในโลกอ่ะ เข้าไปดูนะครับเพจน้ำพริกกากหมูครูยุพา น้ำพริกกากหมูครูยุพา ถ้าไม่รู้จะกินคู่กับอะไรเอาผักมากินคู่ครับแล้วก็ผักที่ผมแนะนำก็คือนี่ baby cos สวยไหมน่ากินใช่ไหมอร่อยด้วยนะครับ นี่ ผัก CheFarm นี่ไม่ขมด้วยนะครับ จะบอกว่าอาทิตย์นี้ไม่มีผัก อันนี้คือไปตัดมาจากแคร่เมื่อกี้นี้แต่ว่าถ้าอยากทานผักกันก็อาทิตย์หน้าสั่งมาได้เลยครับสั่งมาได้ในเพจ CheFarm ได้เลยเดี๋ยวจะส่งให้ถึงที่เราก็จะส่ง2รอบเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าส่งวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์2รอบเหมือนเดิม สั่งมาได้เลยนะฮะแต่สัปดาห์หน้าเหมือนจะไม่มี red oak ตอนนี้ก็ไม่มี red oak เมื่อกี้พยายามจะตัด red oak มาสักต้นหนึ่งเพื่อเอามากิน ก็ไม่มีมันคือมันต้นเล็กมากแล้วก็ มันยังเล็กเด็กอยู่เลย ก็แนะนำตัวนี้ครับตัวนี้สัปดาห์หน้ามีแน่นอน อร่อยมากกรอบมากเอามาทดแทนคอร์สได้เลย ส่วนใครที่หิวข้าว สั่งน้ำพริกกากหมูครูยุพาครับ ขออีกคำได้ไหม นะ มันต้องแบบนี้ แล้วก็พริกเข้าไป1เม็ดเงี้ย จบแค่นี้แหละมาขายของ อุดหนุนแม่ผมหน่อยนะครับ